สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำผัดผักบุ้งไร้ใบใส่กุ้งกันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเนี่ยนะคะ ผักบุ้ง แล้วก็กุ้งสดนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม แล้วก็พริกกระเทียมนี้เราตำไว้แล้วนะคะตำพอหยาบนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็มาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าผักบุ้งไร้ใบทำแบบไหนนะคะ ก็เราเอาผักบุ้งเนี่ยนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ ตัดยอดออกนะคะ เพราะใบเราจะไม่ใช้ จะใช้ส่วนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาผ่าสี่นะคะ เนี่ยค่ะ ผ่าลงไปแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ พอเราได้สี่แล้วนะคะ นี่ อันนี้เราทำไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูผัดกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าซอสเขาก็เค็มอยู่แล้วนะคะ พอกุ้งเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เอาผักบุ้งเนี่ยนะคะ เตรียมใส่ ผักบุ้งนี้เราล้างแล้วเขาก็จะขอดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะขอดแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักบุ้งเขาจะสุกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะสุกง่ายนะคะเนี่ยค่ะคน 2-3 รอบก็ได้แล้วค่ะค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยนะคะ รับรองลองไปทำดูนะคะ เมนูนี้ อร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ ค่ะ เราก็มาทำให้ดูกันแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งไร้ใบใส่กุ้งนะคะ คลิปนี้เราห่างหายไปนานนะคะ ก็มาทำให้ดูกันแล้วนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ